โกโก้อยู่หนึ่งต้น เดี๋ยวไปทำช็อกโกแลตกัน อันที่จริงก็ปลูกหลายต้นแหละ แต่มันรอดอยู่ต้นเดียว นี่คือยังไม่สุก ปลูกมาได้สามปีแล้วค่ะ ปีนี้ปีแรกเลยค่ะ ที่เป็นลูก นี่ น่าจะแก่แล้วแหละ เรามาหั่นดูข้างในกัน เอาเม็ดไปตาก อ่า เนื้อที่หุ้มหุ้มเม็ดตรงนี้กินได้นะคะ คือจะเอ่ออมเปรี้ยวอมหวานเหมือนกินเม็ดกระท้อนเหมือนกินมังคุดอะค่ะ หอมอร่อยชื่นใจมากค่ะ ถ้าร้อนๆเนี่ยกินเนี่ยอร่อยมากค่ะ เรากินเนี่ยแล้วก็หมักไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปตากนะคะ นี่เราขอชิมก่อนนะ อร่อยมากค่ะ หอมมาก อื้อหือหอมมากค่ะทุกคน แล้วก็เอาเม็ดตรงเนี้ย หลังจากที่เรากินแล้วไปล้าง แล้วก็ไปหมัก ไปหมักก่อนนะคะ หมักแล้วก็หมักประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ไปตากสักประมาณห้าวัน นี่ค่ะ พอเป็นเม็ดแบบนี้ เราก็จะไปห่อใส่กับใบตอง แล้วก็จะไปแพ็คใส่กล่องหมักไว้เจ็ดวันค่ะ แล้วก็ค่อยมาล้างตากกัน จ้า หมักครบเจ็ดวันแล้วก็ล้างแล้วก็ตากนี่ประมาณห้าวันค่ะ ห้าวันก็จะแห้งประมาณนี้ แล้วก็เราก็นำไปคั่ว ตอนคั่วแนะนำให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แรงเกินไปเดี๋ยวเม็ดโกโก้จะไหม้ค่ะ แล้วก็คั่วไปจนจนเม็ดมีกลิ่นหอม เปลือกก็เปลี่ยนสีค่ะ แล้วเราก็พักไว้ให้เย็นแล้วก็มาแกะ แกะเหมือนแกะเปลือกถั่วลิสงอะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า พอถึงขั้นตอนเนี้ย เราไม่มีเครื่องปั่นเครื่องบดเหมือนเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา เราก็ใช้แบบบ้านๆเลยค่ะ ครกหินของเราเลยค่ะ ใส่แล้วเราก็โขลก ให้นวลเนียนเท่าที่เราทำได้นะคะ เราไม่ต้องซีเรียสค่ะ เราทำกินเอง อื้อหือ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก ที่เห็นชื้นๆคือน้ำมันของเม็ดโกโก้นะคะ มันอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับเครื่องบด ครกทำมือก็ประมาณนี้ค่ะ นำน้ำใส่หม้อค้างไฟให้เดือดค่ะ แล้วก็นำผงโกโก้ ไปวางบนหม้อแล้วก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอมีลักษณะหนืดแบบนี้ แล้วก็เติมนมผงที่เขาทำเบเกอรี่แล้วค่ะ เติมน้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวคนให้เข้ากันค่ะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าจับมือเดียว แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนส่วนผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ ไปเทใส่ภาชนะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่อัลมอนด์แล้วก็ไปแช่เย็นค่ะ หลังจากที่เราแช่เย็น แล้วก็เอา ช็อกโกแลตที่ทำจากโกโก้นะคะ เคาะออกจากภาชนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ